การสำรวจพฤติกรรมทางสังคมนะคะ โดยตอนนี้เนี่ยจะเป็นตอนที่เน้นไปที่กลุ่มวัยรุ่นหญิงในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ค่ะ ผลการทดสอบพบว่าเด็กผู้หญิงกลุ่มนี้นะคะจะถูกล่อลวงได้ง่ายค่ะ ซึ่งเราจะไปดูคลิปนี้กันนะคะ ซึ่งโคบี้เพอร์ซินเป็นผู้ที่ทำการทดสอบ โดยผู้ปกครองของเด็กๆนั้น ต่างก็รับทราบการทดสอบ ทั้งหมดนะคะ
From Facebook.
แล้วก็ให้ความร่วมมือด้วยไปดูว่า ผลออกมาจะ
You remember?
เป็นอย่างไรนะคะ
This first girl, her name is Michaela. She's 13 years old.
นี่คือเคสแรก
We've been talking on Facebook for the last couple of days, and we're supposed to meet up at the park later when her parents leave the house.
นะคะเด็กผู้หญิงคน นี้ชื่อมิเคล่าอายุ 13 ปีเท่านั้น นะคะ โคบี้เนี่ยก็จะ ปลอมแปลงตัวตนในเว็บไซต์ Facebook นะคะก็จะโพสต์
Later when her parents leave the house. I'm just waiting right now for her to get the text that her parents
เป็น รูปหน้าตาวัยรุ่น หนุ่มหล่อนะ
have left
คะ อายุใกล้เคียงกันคือ
the house.
12-13 ปี
So I just got a text. My parents just left.
ก่อนที่จะ ทำการทดสอบนะคะ โคบี้ เนี่ยก็จะแกล้งแชทคุยทำความ
I can be at the park in 10 minutes.
รู้จักกับ
We're gonna go see if she comes in 10 minutes.
มิเคล่าสัก 3-4 วัน
Right now I'm texting her that I just got here.
3-4 วันเท่านั้นนะ คะ
All right, I'll just wait, see what she says.
จากนั้น เนี่ยก็จะส่งข้อความบอกให้เด็กผู้หญิงเนี่ยออกมาพบ
She said, okay, I'll be there in 5 minutes.
กับผู้ชายที่คุยกันทาง Facebook พบกันตามลำพังค่ะ ปรากฏว่า มิเคล่านะคะ หลังจากคุยกันทาง Facebook แค่ 4 วันนะคะ ก็ยอมออกไปพบผู้ชายคนนี้ ซึ่งนัดให้เธอมาพบที่สวนสาธารณะใกล้ๆบ้านเธอใช้ เวลาเดินทางแค่ 10 นาทีเท่านั้นค่ะ
Oh, she's coming, yeah?
สุดท้ายมิเคล่าก็ยอมเดินไปพบกับชายแปลกหน้า
Michaela? From Facebook.
และเมื่อเจอกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
You remember?
Michaela, are you crazy? Are you out of your mind?
ผู้ชายในเสื้อสีน้ำเงินคือพ่อของมิเคล่านะคะ ซึ่งรับรู้การทดสอบทั้งหมดนี้
Yeah, you know that I could have been anyone. Like, you talked to me for the last 4 days.
คือโคบี้ก็พยายามจะบอกนะคะว่า
You've been talking to me on Facebook.
ทำไมคุณถึงกล้าออกมาพบกับคน ที่คุณไม่รู้จัก
You know that, like, you shouldn't talk to strangers, especially online.
แล้ว แค่คุยกันผ่านทาง
Like,
Facebook ซึ่งอันตราย
I wasn't even do I look the same as my picture?
มาก และถ้าหากว่าไม่ใช่ตัวเขาแต่ว่าเป็นคนอื่นๆ ที่มีเจตนาไม่
Could be even worse than that.
You realize how scary this could have been?
ดีพยายามจะล่อลวงเธอคงจะถูกล่อลวงเรียบร้อยไปแล้วนะคะ พ่อก็โมโหมากนะคะ
We have to talk.
แล้วก็พยายามจะสอน ลูกว่า
This next girl, her name is Juliana.
อย่าทำแบบนี้อย่าเชื่อใจคนง่ายๆ
She's 12 years old, and we're supposed to meet up tonight when her father falls asleep.
ไปดูราย ที่ 2 ค่ะ รายที่ 2 เป็นเด็กหญิง ชื่อจูเล
Right now I'm here with John,
น่าอายุ 12 ปีเท่านั้นนะ
who's Juliana's father.
คะ
We're gonna see if she's actually gonna come to the door or not. She said this is the last.
โคบี้ ก็นั่งอยู่กับคุณพ่อแล้วก็อธิบายแผนการนะคะว่าคุยกันทาง Facebook 3-4 วันเหมือนกันเท่านั้น แล้วก็ผู้ชายเนี่ยขอไปพบเด็กผู้หญิงตามลำพังที่บ้าน ตอนแรกพ่อก็บอกว่าไม่มีทางที่ลูกสาวจะทำแบบนั้นแน่นอน แต่ปรากฏว่า
Juliana, get over here. Get over here. What's wrong with you? What's wrong with you?
ลูกสาวนะคะ ยอมเปิดบ้านให้กับคนแปลกหน้าเข้ามาโดยตอนนั้นเนี่ยเธอเข้าใจว่าพ่อออกไปทำธุระนอกบ้าน
How can you do this? You're 12 years old. This guy's 20 years old. You could have been raped and murdered.
แล้วคุณผู้ชมลองคิดดูนะคะว่าถ้า นี่ไม่ใช่เรื่อง
We already lost your mother. What would I do if anything happened to you?
ที่เป็นการทดสอบ แต่ว่าเป็นผู้ร้ายจริงๆ ที่อาจจะเข้ามา
What would I do if anything happened to you?
ล่วงละเมิดทางเพศ หรือเข้ามาทำร้ายร่างกาย
I love you.
เด็กผู้หญิงคนนี้ไม่มีทางป้องกันตัวเองได้เลยนะคะ
Don't you ever do this again.
เพราะว่าเปิดบ้านให้คนแปลกหน้าเข้าไปใน บ้านของตัวเอง
Don't you ever do anything like this again.
I'm sorry.
This next girl, her name is Jenna.
คน สุดท้ายค่ะคือเจนน่าอายุ 13 ปีขออภัยค่ะเจน
She's 14 years old. We've been talking online over text message and even had a phone conversation.
น่าอายุ 14 ปี คล้ายๆ กันเหมือนกันเลยทุกอย่างนะ
So right now we have the parents of Jenna.
คะ คราวนี้เนี่ยจะจำลองเหตุการณ์นะคะคุยกัน
Jenna thinks her parents are going out tonight for date night.
3-4 วันแล้วผู้ชาย เนี่ยบอกว่าตอนนี้ขับรถตู้มาจอดหน้าบ้านและขึ้นมาหาที่รถหน่อยได้ไหมเด็กผู้หญิงก็ยอมเดินออกมาเฉยๆเลยนะคะ
He's in the back over here.
Jenna, stop! It's your mother and father!
คนที่สวมหัว
Jenna,
หน้ากากโม่งอยู่ข้างหลังทั้งสองคนคือพ่อแม่ของเจนน่านั่นเองนะคะ
look, turn around. Turn around. Turn around.
พ่อแม่โกรธมากแล้วก็ไม่ เข้าใจว่าทำไม
How could you dare go into a stranger's car?
ลูกสาวถึ งยอมมาขึ้นรถของคนแปลกหน้าในตอนกลางคืน
What
แบบนี้
are you thinking? Just explain to me
Give me your phone right now. Give me your phone now.
พ่อก็ขอโทรศัพท์คืนแล้วนะคะ
what would have happened if you came out and it wasn't us sitting back here and there were really crazy people back here.
We never would have saw you again.
We watched movies together. We've looked at newspaper articles and the news about all these things are real life situations that have happened. And we've discussed them. What, you think it's fine to go try it out on your own?
เห็นไหมคะในตอนแรกผู้ปกครองทุกคนนะคะเชื่อใจบุตรหลานของตัวเองว่าไม่มีทางที่จะออกไปกับคนแปลกหน้าอย่างแน่นอนแต่ว่าเหตุการณ์นี้นะคะก็สะท้อนให้เห็นแล้วว่าโลกของสื่อสังคมออนไลน์นั้นเป็นอันตรายต่อเยาวชนมากกว่าที่ผู้ใหญ่อย่างเราคิดนะคะดังนั้นนี่ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองทั้งหลายที่จะต้องรู้เท่าทันนะคะคลิปวิดีโอนี้นะคะเผยแพร่ทางเว็บไซต์ YouTube 3 วันมีคนเข้าไปชมทั้งหมด 25 ล้านวิวนะคะและในไม่ช้าค่ะโคบี้ก็จะทำอีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะแต่คราวนี้จะเป็นเวอร์ชั่นของเด็กวัยรุ่นชายว่าถ้าหากเจอสถานการณ์แบบนี้เนี่ยพวกเขาจะทำตัวอย่างไรค่ะ